สุดยอดสุดยอด นี่แดงเลยครับแดง ยังรอครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่อู๋หลู Channel นะครับผม หลังจากที่ห่างหายไปนานครับตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับทุกคน คิดถึงกันก็ครับ อู้คนเดียวครับทุกคน <laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Forza นะครับ Horizon 4นะครับผม มาได้เล่นนานนะครับ ครับถามว่าใครจ่างต่อได้นะครับ นี่รถที่เราอยู่ก็เป็น Subaru รถที่เราขับอยู่ครับเนาะรถที่เราขับอยู่เป็น Subaru WRX นะครับปี 2015 ครับ ผมได้ทำการแต่งมานิดนึงครับ ปรับช่วงล่างแล้วก็ ใส่สเกิร์ตใส่แม็กนะครับปรับขนาดยางนะครับ แล้วก็ไหลเบาในรถนะครับใส่ roll bar นิดหน่อย ตอนนี้เขาก็ ไหนๆก็กลับมาแล้วก็ซื้อรถใหม่สักคันนะครับทุกคนมาเอาไปซื้อรถใหม่กันครับผม
Okay.
รถที่เขาจะซื้อนี่ที่ผมคิดไว้นี่จะเป็นในใจจะเป็น RX-7 นะครับทุกคน RX-7 เหยียบดัน <laughs> ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ข้างหน้านี่ผมได้ทุกคน นี่ครับถึงแล้วครับผม คันนี้ก็สวยใช่ย่อยนะครับ นี่ รอ วิวอ๋อนะครับผม ที่เขาจะซื้อจะเป็น Mazda เราลองมาขับเครื่องโรตารี่นะครับทุกคน ไหน เจอแล้วครับทุกคนมาด้า เฮ้ย มันฮื้อซื่อนะครับทุกคน จบข่าวนะครับ จบข่าว มันต้องซื้อตัดนอกอะครับทุกคนต้องซื้อต้องเติมตังค์อู้ง่ายๆเลยเนาะ เดี๋ยวก่อนเอาโลกันใหม่ไปเต้นกันได้ครับ เอารถอย่างดีครับ โอเคครับทุกคนหลังจากตี วนหาหลายรอบนะครับผม ก็ตัดสินใจว่าจะเอากันเนี่ยครับ นี่ สกายไลน์ครับทุกคน รถคุณปู่ครับ 2000 GTR ครับรุ่นมัน
ว้าว
น่าลองครับน่าลองทุกคน สวยๆครับสวยๆมีลายนี่ตัวครับเนี่ย ในหนังฟาดครับฟาดภาคอย่างไร ภาค5ภาค6ครับทุกคนนี่ แต่เขาจะเอาลาย เราจะเอาเป็นสีไปครับทุกคน สีแดงครีม เอาสีนี่ดีกว่าครับเนาะ นี่สีเดิมๆมาเลยครับทุกคน ไป เขาจะเอารถคุณปูไปสิ่งนะครับทุกคน มา เหลือตังแต่งรถหน่อยเดียว <laughs> เป็นยังครับเป็นยัง สบายมาก เขาจะแต่งกะ นี่อย่างนี้ ช่วงล่าง สปอร์ต ดิฟโอ้ดิฟต่ำเลยว่ะ เลส ซิ่ง อ๋อนี่ดีกว่าทุกคน ผมสอบมันต่ำดิ อย่าบอกนะว่าใช้ได้กับแม็กอะ เดี๋ยวก่อนขอวนกลับก่อนทุกคนผมชักบ่มั่นใจละ ทำไมมันแต่งได้ แต่ หรอ อ๋อมันแต่งได้อยู่แล้วนี่ครับผม นี่ นี่ไงครับชุดแต่งทุกคน โอ้ เหมือนคนเคี้ยวว่าวแล้วครับทุกคน <laughs> เคี้ยวว่าวคือภาษากลางก็คือฟันหลอนะครับทุกคนฟันหลอ ใส่ตัวนี้ดีกว่าครับผม มันจะดูดีสุดละผมว่า ใส่ไป ใส่นิดนึง แต่งได้น้อยเดียวครับทุกคน เป็นยัง รถจากงามแบบงามอยู่ตีแม็กครับ นี่เรามาใส่แม็กกันดีกว่าครับ ท่านผู้ชมอยากให้แต่งรถอย่างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ฟังบ่เข้าใจเลย ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับว่าแปลว่าบางอย่างนะครับทุกคน ใส่แม็กตัวไหนดีครับ ผมทดสอบ TE นี่เหรอแต่เนี้ย TE 37นี่บอ นี่ ลายนี้ครับลายนี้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  เราก็ปรับขนาดยางครับทุกคน มันน้อยก็เหมือนรอครับทุกคน <laughs> น้อยไปครับน้อยไปดันเปลี่ยนลายยางก่อน อีกอะเข้าใจขนาดเนาะ ด้านนอกเป็นมันจะเป็นหิมะเนาะครับทุกคนเอาใส่ยาง กันลื่นไว้ดีกว่า อย่างนี้ อย่างนี้ครับทุกคน มาเทอะ นี่ครับนี่ใช้นี้ดีกว่าเพราะว่าเหมือนด้านนอกจะมีหิมะนะครับทุกคน ขนาดยาง เดี๋ยวน้อยสุดเลยบอ น้อยสุดบาทานะครับทุกคน นี่กับพอเนาะ19 18 18ครับทุกคนใช้ขอบ18มาตรฐานครับ นะ ความกว้างของหน้ายางเอากว้างสุดๆเลยครับ ยางหน้าตะน้อย หรือตะหน้าน้อยกว่าตะหลังนิดนึงแต่ตะหลังเอาสุดไปเลยครับขนาดยาง ความโผล่ นี่เอาสเต็ปกลางก็พอแต่ตะหลังนี่ต้องโผล่สุดๆครับทุกคน จนมันรอครับผม เรียบร้อยครับ นี่ รอครับรอผมต้องว่ารอ มาแต่งเครื่องกันครับ 70,000แล้วครับผมทุกคน เราก็ไปหาตังค์ไม่โดน <laughs> มา เรียบร้อยหมดไป 70,000 ใส่ไป 72,000ครับทุกคน จะขาดไม่ได้คือเราต้อง เปลี่ยนสีครับทุกคน เปลี่ยนสีเป็นสี นี่ สี่เหลี่ยมแม็กนิดหน่อย แม็ก โอ้โหแดงไม่แดงแล้ว นี่บอกครับนี่ผมชอบสีนี้ อ๋อ เฮ้ยนี่สวยกว่าทุกคน นี่ใส่สีนี้ไปเลยครับ ฝากระโปรงครับทุกคน สเต็ปเดิมก็สเต็ปเดิม คาร์บอนครับ นี่ ต้องสิ่งแล้วครับอย่างว่านี่ เนี่ยสีเอาสีเดิมเนี่ยครับผม อย่านานสิใจคอไม่ดีเลย เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เอามาสมรถกันดีกว่าครับผม อ๋อนี่ครับทุกคน ยังรอ ใครว่ารถเก่าจะสวยบัดได้ครับทุกคน นี่ แจ่มเบ้า มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ได้ เอาเรื่องอยู่ครับโอ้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 เฮงครับเฮงอยู่เนอร์ จ้ารอครับรอรอรอมากมาย เอาลอง จามแข่งข้างสนามครับท่านผู้ชม โอ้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 ไหลครับทุกคน สุดยอดสุดยอด คุ้มค่ากับตังค์ที่เสียไปครับผม
Okay.
มา สนามนี้มาแข่งนี่ไกลเนี่ยกับแข่งแน่ครับทุกคน นี่แดงเลยครับแดง ยังรอครับผม ลุยกันดีกว่าครับ ไป ไป กันเนี่ยครับ มาแล้วครับผม อียะ อย่างเนี้ย โอ้ ลุยกันดีกว่าครับ ลุย ตอนนี้อยู่ที่6นะครับทุกคน ที่6ครับ โอ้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  ครับอยากนะครับ ไหลกันนะครับทุกคน รถเขาแห้งขนาดนั้น ตัวบาตันนะ190กันนะเฮ้ย200เฮ้ย เขาครับจะได้บะ ครับเราตามตูนมาแล้วครับเห็นก้นเขาละ นายไปโก้หักซอกครับทุกคน นายไปโก้หักซอกครับ ผ่อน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  มาแล้วครับ จิกไปครับผม โอ้โอ้โอ้ เออ พี่ เบียดกันกัน ที่3แล้วครับผม ที่3แล้วครับ ที่3แล้ว แซงแล้วครับผมที่2ที่1ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ เฮ้ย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  เขาอย่าเหลียวมองหลังครับเขาจะเสียหลักครับทุกคน ผมมาแล้วผมมาแล้ว ผมกลับมาแล้ว ไหลครับผม เฮ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้ทุกคน What the fuck ผมแซงก็ได้ครับ โอ้โหอย่าเด้อ ขอได้อยู่ครับผมเอ้ย โอ้โหย โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ก็เกือบก้านนะครับผม วันนี้กับพอแค่นี้นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้ผมไปแต่งรถมายังก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม วันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Hey, yeah.